ครอบครัวตึ๋งหนืด ตอน ห้องเรียนวิชาตืด ตอนที่1ดับกลิ่นให้เกลี้ยง วืด วิตาย คุณคะจอนคงไม่สบาย จู่ๆก็ ทำความสะอาดบ้านทั้งๆไม่เคย ที่ไม่เคยทำจริงเหรอรีบเรียกรถพยาบาลเร็ว แหวด ผมแค่ทำความสะอาดไม่ได้ป่วยครับ วันนี้เพื่อนๆจะมาทำรายงานที่บ้านเรา ทำงานจะมีสาวๆมาสินะ ถึงได้ขยันแบบนี้ ดูทัน ติ๊กตอง เพื่อนๆคงมาถึงแล้วผมไปเอง เชิญกำลังรออยู่เลยเอ๊ะ รอฉันอยู่หรอ ขอรบกวนแล้วนะเดี๋ยว ฉันไม่ได้รอในอย่าเข้าใจผิด นายไม่ได้อยู่กลุ่มเราแล้วมาทำไม ก็มากินขนมไงเพื่อนวันนี้มีขนมอะไรหรอ เออ เฮ้ย น้าไม่อายจนโกรธไม่ลง อันนี้รีบกินแล้วก็ รีบกลับไปซะ อ้าวไล่เราหรือจอนไล่เพื่อนๆที่เพิ่งมาได้ยังไง ไม่ได้พูดกับพวกเธอ เราเล่นน่ะอย่าสนใจเลย ใช่ อย่างนี้เอง แฮม ทำความสะอาด สักเกลี้ยงเพื่ออวดสาวๆนี่เอง ที่เรื่องแบบนี้และรู้ทันเชียว ทางนี้ฉันจะรับหน้าเองไปเอาขนมมาอีกสิ ขนมก็อยู่นี่ไง ฉันเพิ่งกินหมด เจ๋ยหายวับเกลี้ยง รับหน้าอะไรเอาแต่แย่งกินขนม ฮ่าฮ่าเธอ ตลกจังใช่ไหมล่ะโทรุช่วยให้บรรยากาศดีขึ้นจริงๆแฮะ คุยอะไรกันอยู่ อะ รูปตอนเด็กของฉันฮ่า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  รูปนี้ตลกกว่าฉี่รถที่นอนกากากเป็นไงคลิก คลื่นดีไหม ฮ่าฮ่าฝากไว้ก่อนโทรุนะงึกจริงเหรอ อย่างน้อยก็ทำให้สาวๆยิ้มได้ ทำรายงานกันเถอะ งั้นส่วนนี้ให้ปุ๊กปิ๊กกับจีจี้ด้วยช่วย ตรงนี้ฉันจะทำเอง ส่วนจอนมีหน้าที่สรุป ไม่สนุกจะไม่สนุกเลยขยันกันจัง กลุ่มนายไม่ทำบ้างเหรอ จอนขอใช้คอมพิวเตอร์ค้นหาข้อมูลหน่อยนะ ฉันอยากได้สารานุกรม ได้แน่นอน ห้องทำงานของพ่อมีคอมพิวเตอร์กับสารานุกรม ไม่ต้องขออนุญาตก่อนเหรอ ไม่ต้องหรอกเราใช้ทำรายงาน อ่ะฉันลืมไปเลยว่ามีนัด อ้าว อุ๊ย ฉันก็ต้องไปซื้อของให้แม่ โอ้ย วันนี้ ฉันต้องดูแลคุณครูหารู้ด้วยเหรอ ทำรายงานอีกนิดไม่ได้เหรอ มีขนมอร่อยอร่อยเยอะเลยนะ ขอโทษนะ มีนัดต้องไปน่ะ ยังพอมีเวลาทำรายงานอีก ไว้ค่อยนัดกันใหม่ ฉันพลาดอะไรเหรอ พลาดสิ ฉันมีเวลาเยอะแยะทำไมไม่เอาขนมออกมาอีก นายช่วยมีนัดบ้างสิ อะไรน่ะ เฮือก ที่เพื่อนรีบกลับเพราะกินเหรอ ทางนี้ เจอแล้ว อุ้ยตาย เฮือก ไม่ใช่กลิ่นนี้ ตั้งใจหน่อยได้ไหม เข้าใจแล้วใจเย็นๆสิ ทางนี้ แน่ใจนะ ตรงนี้ด้วยหึงหึงกลิ่นเหม็นแบบนี้เพื่อนๆถึงได้หนีกลับบ้านหมด เจอสาเหตุแล้วก็ต้องแก้แล้วชวนเพื่อนมาบ้านใหม่ฉันช่วยนายหาของรางวัลเป็นไก่นะ ทุกกลุ่มอย่าลืมทำรายงานนะครับ วันนี้ไปทำรายงานบ้านฉันกันไหมแล้วก็จะอธิบายแล้ว เอาสิ ฉันก็ไปได้ โอเคเสียฮือโอกาสเข้ามือมาแล้ว หยุด และเป็นใคร ใครเราก็กลุ่มนายไงแพไม่เคยมาทำงานกลุ่มเลยสักครั้งจนลืมหน้าเพื่อนๆนัดเล็กๆฉันไม่สนใจหรอก วันนี้นายห้ามโดดงานกลุ่มเด็ดขาด ต้องเลือกระหว่างรายงานกับขนมเหรอ ง่ายมากไม่ต้องคิดเลย ฉันจะเลือกขนมอยู่แล้ว ฉันจะเอาชื่อนายออกจากกลุ่ม วันนี้มีขนมอะไร อ้าว ทุกคนไปไหนหมด ไม่รู้อยู่ดีๆก็รีบกลับบอกว่าไม่มีบอกว่ามีธุระ แม่เปลี่ยนถุงมือ ยางกับถังขยะใหม่แล้วนะ ของใหม่แต่ทำไมเหม็น เพราะเป็นหน้าร้อนก็เลยเหม็นง่ายมั้ง เห็นแบบนี้ฉันเป็นกูรู เรื่องกลิ่นนะ ฉันจะกำจัดกลิ่นถุงมือยังกับถังขยะให้เอง พาไปเลี้ยงขนมก่อนสิ ไม่เชื่อ เชื่อใจหน่อยสิเพื่อน กินแล้วก็กำจัดกลิ่นเหม็นในบ้านให้บ้านฉันให้ด้วยนะ งำงำ ใจร้อนจริงๆ ครอบครัวตึ๋งหนืดได้กินแค่ไหน ก็ทำงานแค่นั้น ถ้าทำเท่าที่กินจริงๆ นายต้องรับใช้ฉันไปตลอดชีวิตแน่ งั้นไปเตรียมอุปกรณ์กันเถอะ ยืด รองเท้าทำงานของพ่อความเหม็นระดับ10จากนั้นก็ถุงเท้าเน่าๆของน้า ทำอะไรนะ และชุดกีฬาของพี่ข้างบ้านที่ไม่เคยซัก อี รวบรวมของเหม็นๆแบบนี้มาทำไม อุ๊บเหม็นมาก ใช่เท่านี้ก็ไม่ได้กลิ่นถุงมือยางกับถังขยะ เอาชนะกลิ่นเหม็นด้วยกลิ่นที่เหม็นกว่า นี่แหละหลักการทะลุมากๆฉันโง่เองที่เชื่อนาย อ้าวมาได้ไง นายไม่ยอมกลับบ้านฉันถึงต้องมาตาม แวะปิดไปแล้ว ว่าเด็ก นี้มันกลิ่นอะไร เธอรู้จะช่วยจำกัดกลิ่นในบ้านฉันเฮ้ยก่อเรื่องยุ่งไปทั่วๆช่วยทำ อะไรให้ได้สิ ให้ดีๆหน่อยได้ไหม ทำนะ แม่ของจอนยังขอบใจฉันที่กินเลี้ยงจนไม่ต้องล้างจานหยุด สิ่งที่ จะ ใช้จำกัดกลิ่นเหม็นได้ดีที่สุดก็คือน้ำส้มสายชู น้ำส้มสายชูเหม็นเปรี้ยวช่วยกำจัดกลิ่นเหรอ กำจัดกลิ่นด้วยกลิ่น โอ๊ย ไม่เกี่ยวอย่า ผสมน้ำส้มสายชูกับน้ำใน อัตราส่วน 1:1 และแช่ถุงมือ ยางเอาไว้ 5 นาทีจากนั้นก็กลับถุงมือยางเอาข้างนอกแล้วแช่อีก 5 นาที แล้วล้างด้วยน้ำเปล่าให้สะอาด กรด แอซีติกในน้ำส้มสายชูช่วย กำจัด ฮะ แอ ซิติก ในน้ำส้มสายชูช่วยจำกัดกลิ่นเหม็นของถุงมือยาง กลิ่นเหม็นหายไปแล้วจริงๆด้วย หรือจะใช้สบู่ล้างมือแทนก็ได้ แต่ถ้ามีกลิ่นเหม็นอีกต้องทำยังไง ต้องตากให้แห้งนะสิ เอาแกนกระดาษทิชชู่ เสียบไว้บนคอขวดพลาสติก เพื่อใช้ ตากถุงมือ ยาง และเสียบถุงมือลงไปจะช่วยให้แห้งสนิทถึงข้างใน หรือจะใช้ตะขอถุงชุดนั้น ชุดชั้นในที่ขายในห้างหรือไม้หนีบผ้าแทนก็ได้ นำตะขอ มาติดไว้ที่ปลาย ของถุงมือ ยางและแขวนตาก แต่ถังขยะล่ะ สบายมาก ใช้ฟองน้ำส้ม สายชูเช็ดถังขยะล้างน้ำและตากให้แห้ง ส้วม ถุงขยะในถังขยะและใส่แล้วใช้กระดาษ อเนกประสงค์กำลังหนึ่งซุปน้ำยาบ้วนปากปูไว้ ด้านล่างจะช่วยป้องกันกลิ่นเหม็นได้ ฉันรอด ฉันรอดแล้ว ฉันรอดแล้วฮารุสุดยอด เพราะฉันฮารุเคยเลยมา คราวนี้ขอพิซซ่า3 ถาดนะ เข้ามาสิ นี่ผ่านมาขอโทษนะ เพราะบ้านฉันมีกลิ่นเหม็นถึงรีบกลับบ้านใช่ไหม เออ ถึงรีบกลับกันใช่ไหม แต่ตอนนี้ฉันแก้ปัญหาได้แล้ว กลิ่นเหรอ พูดอะไรนะ ไม่ได้รีบกลับเพราะเหม็นกันเหรอ กำลังหนึ่ง กระดาษทิชชู่แบบที่ใช้ในครัว ฉันมีธุระจริงๆนะ ฉันก็ลืมไปซื้อของให้แม่จริงๆ ไหนเลยกำจัดกลิ่นเก้อเลย เพื่อหาทางกำจัดกลิ่น ฉันต้องซื้อขนมเลี้ยงโทรุจนเงินหมดเกลี้ยง ไง วันนี้จะจำกัดกลิ่นอะไรดีล่ะเพื่อน ใครเพื่อนนาย ใครออกมา ไก่ทอดลูกชิ้นไส้กรอกที่ฉันซื้อให้ใครออกมา ใจเย็นสิ นายก็ได้ความรู้เรื่องการกำจัดกลิ่นไปไม่ใช่หรือ ถือว่าเป็นค่าความรู้ไปละกัน ความรู้มันไม่ได้มาจากโทรุไง เจอครูทำโทษเลย เทียบกับของกินแล้วถือว่าคุ้มมาก